อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ขอขอบพระคุณลูกค้านะคะ ที่ไว้วางใจในงานบริการซ่อมรถแบคโฮจากช่างหน่องนะคะ ก็วันนี้ลูกค้า อ่า เอารถแบคโฮมาซ่อมที่บ้านนะคะ ก็จะมีรถบรรทุกมานะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่อยู่ในเขตจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็สามารถ อ่า ขอ location นะคะ สถานที่บ้านช่างหน่องกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด เก้า ห้า เก้า หก สาม นะคะ <laughs> นะคะ
ครับผม
ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด เก้า ห้า เก้า หก สาม ค่ะ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะคะ สามารถขอ location สถานที่บ้านช่างหน่องกันเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาไอ้ตังพี่เนี่ยเนาะ โอเคครับผม